ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนตามคุณจุ๋ยเข้าครัว PJ แล้ววันนี้คุณจุ๋ยจะทำเมนูอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันค่ะ
วันนี้ทำกับข้าว2อย่างค่ะ ทำง่ายๆสไตล์จุ๋ยนะคะ อันนี้ตำสามเกลอค่ะ มีพริกไทยเม็ดนะคะ กระเทียมแล้วก็รากผักชีตำให้ละเอียดแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะนำน้ำตาลมาเคี่ยวนะคะ จะเป็นน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ ที่เห็นนะคะ จุ๋ยใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวชนิดผงนะคะ แบบออร์แกนิกด้วยค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่สามเกลอลงไปค่ะ หลังน้ำเดือดนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสน้ำมันหอยนิดนึงค่ะ ชิมดูรสชาติก็ได้นะคะว่าได้ที่หรือยัง เสร็จแล้วนะคะนำเนื้อไก่ใส่ลงไปตามปริมาณที่เราเตรียมไว้นะคะ ถ้าดูน้ำยังไม่ท่วมเนื้อไก่ก็ใส่น้ำให้ท่วมเนื้อไก่ได้ค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำชนิดหวานนะคะ ใส่เข้าไปเพื่อสีสันที่สวยงามของพะโล้ของเราค่ะ อันนี้จุ๋ยทำเป็นพะโล้อย่างง่ายนะคะ ใช้ปีกกลางแล้วก็ปีกบนนะคะ มันจะเปื่อยเร็วค่ะ เราไม่ต้องทำพะโล้ข้ามวันเหมือนแบบหมูนะคะ จากนั้นนะคะลดเป็นไฟกลางๆค่ะ แล้วก็ใส่โป๊ยกั๊ก อบเชย ผงพะโล้ถ้ามีนะคะ แล้วก็เตรียมไข่ที่เราปลอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ต้มใส่ลงไปค่ะ เท่านี้เลย เติมน้ำให้พอดีไข่นิดนึงนะคะ อันนี้จุ๋ยจะทำพะโล้แบบน้ำไม่เยอะมาก เป็นน้ำข้นๆ ก็เลยจะใส่น้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ พอใส่ไข่ไปแล้วค่ะ เราก็ปิดฝาค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ มาถึงพะโล้ของเราค่ะ คงได้ที่แล้วค่ะ จุ๋ยใส่ผักชีนะคะ ไปทั้งต้นเลยค่ะ แป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ยกเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้ำคลุกคลิกค่ะ
พะโล้แบบ น้ำคลุกคลิก พะโล้แบบน้ำคลุกคลิก I love มากเลยอ่ะ นะครับ ขอชิมน้ำแบบเพียวๆนะ เข้มข้นมาก กินกับข้าวนี่คือกำลังแบบ กำลังแจ่มโบ๊ะเลยอ่ะ
แต่จุ๋ยใส่พริกไทยเยอะนะ ใครที่ไม่ได้ชอบผัดความเผ็ดพริกไทยลดลงได้ค่ะ
แต่พอมันแบบมันเคี่ยวนานๆมันงวดแล้วมันโอเคเลยนะ มันลงตัวเลยอะ
เป็นคนหนักเครื่องบอกพูดตรง
เข้มข้นมากแล้วไม่หวาน นำจนเกินไปด้วยปกติคือกินพะโล้มาหลายที่เป็นคนชอบพะโล้เขาจะแบบหวานทะลุปี๊ดไปเลยอ่ะแต่อันนี้มีความแบบมีความเค็มแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆของอะไรนะพริกไทยเหรอสามเกลอใช่ไหม
ใส่สามเกลอเพื่อความหอม ไปก่อนนะคนไทยคือหิวอะถ้าจะกินลอกกันขนาดนี้นะ
ส่วนไก่คือ
ไก่ใช้ไก่ของ พอดี้
ไก่เปื่อยมาก เข้มข้นมากอันนี้อร่อยมากจริง อร่อยมากชมชมสุดยอดอันนี้สุดยอด
ไปแล้วนะจะกินแล้วนะหิวนะ
ไม่ผิดหวังจริงๆสุดยอดสุดยอดชมชมชม
และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ